สวัสดีเด็กๆทุกคน มาเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องการผันวรรณยุกต์สามัญเอกโทจัตวาและตรี อักษรไทยมีอยู่สามหมู่ มาเรียนรู้การผันสูงกลางต่ำ วรรณยุกต์ที่ต้องจำ มีอยู่สี่รูปห้าเสียงนั่นไง อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวจำไว้นะ ผันได้ห้าเสียงสามันเอกโทจัตวาและตรีลองผัน อักษรกลางนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งผันเป็นปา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 มาอักษรต่ำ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 ผันได้สามเสียง สามัญโทตรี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 เช่นคำว่าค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 ารูปไม่ต้องเสียงค่อยไปเคลียร์กัน เสียงสูงมีสิบเอ็ดตัว ผันได้แค่สามเสียง เอกโทจัตวาเช่นผันคำว่าคาผันเป็นคาคาคา ผันอีกทีว่าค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 า สวัสดีเด็กๆทุกคน มาเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องการผันวรรณยุกต์สามัญเอกโทจัตวาและตรี อักษรไทยมีอยู่สามหมู่ มาเรียนรู้การผันสูงกลางต่ำ วรรณยุกต์ที่ต้องจำ มีอยู่สี่รูปห้าเสียงนั่นไง อักษรกลางมีอยู่เก้าตัวจำไว้นะผันได้ห้าเสียง สามัญเอกโทจัตวาและตรีลองผัน อักษรกลางนะคะ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งผันเป็นปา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 มาอักษรต่ำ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 ผันได้สามเสียง สามัญโทตรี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 เช่นคำว่าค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 ารูปไม่ต้องเสียงค่อยไปเคลียร์กัน ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งผันเป็นปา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 มาอักษรต่ำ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 ผันได้สามเสียง สามัญโทตรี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 เช่นคำว่าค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 ารูปไม่ตรงเสียงค่อยไปเคลียร์กัน การผันวรรณยุกต์
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากการเรียนรู้เพลงการผันวรรณยุกต์ในวันนี้ ทั้งอักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ว่าแต่ละอักษรมีพยัญชนะอะไรกันบ้าง สัปดาห์ที่แล้วหรือครั้งที่แล้ว เราเรียนเรื่องอักษรกลาง เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะ ว่าอักษรกลางมีพยัญชนะอะไรบ้าง และสามารถผันได้กี่เสียง ถูกต้องค่ะ อักษรกลางมีอยู่ทั้งหมด เก้า ตัว สามารถผันได้ทั้งหมด ห้า เสียง นั่นก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และก็เสียงจัตวานั่นเองค่ะ ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรสูง แต่เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่าอักษรสูงมีกี่ตัว สามารถผันได้กี่เสียง ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ ครูพรมีแนวทางในการให้เด็กๆลองไปหาพยัญชนะนะคะ ว่าจะเป็นมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง หรือว่าตอเต่านะ พยัญชนะอักษรสูงมีอยู่ สิบเอ็ด ตัว วันนี้เราจะไปเรียนรู้จากเกมปริศนาคำทายอักษรสูงกันค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
เกม ปริศนาอักษรสูง กติกาในการเล่นคือ ให้นักเรียนทายพยัญชนะอักษรสูง จากปริศนาคำทายที่คุณครูกำหนดให้ ว่ามีพยัญชนะอะไรที่เป็นพยัญชนะต้นจากคำใบ้ที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ ไปดูข้อแรกกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง อะไรเอ่ย เกิดจากไก่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ อะไรคะเด็กๆ คำใบ้แรกจากรูปภาพคือรูปของอะไรคะ ไข่นั่นเองค่ะ ไข่ พยัญชนะต้นคือขอไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง อะไรคะเด็กๆ รูปใบ้ก็คือ ขวดนั่นเองค่ะ ขวด พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ขอขวด ต่อไปสามค่ะ อะไรเอ่ย ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี อะไรคะเด็กๆ เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งค่ะ ใช้ตีเพื่อให้เกิดเสียง เรียกว่า ชิง คำว่าชิง พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ชอชิง ต่อไป พยัญชนะตัวที่สี่แล้วนะคะ อะไรเอ่ย ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมี อะไรคะเด็กๆ ใส่ของได้ และใส่ของได้เยอะด้วย ก็คือ ถุงนั่นเองค่ะ ถุง พยัญชนะต้นก็คือ ถอถุงค่ะ ต่อไป
ข้อที่
ห้า อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต เด็กๆว่าคืออะไรคะ รองนั่งได้ ใช้เก้าอี้หรือเปล่า เขาชี้ที่อะไรคะเด็กๆ ชี้ที่บริเวณด้านล่างของพระ เราเรียกว่าฐาน คำว่าฐาน พยัญชนะต้นคือ ถอฐานนั่นเองค่ะ ต่อไป คำที่หก อะไรเอ่ย เที่ยวหาน้ำหวาน มาจากเกสร ร้อง หึงหึงหึง สัตว์อะไรคะ ที่ร้องหึงหึงหึง แล้วยังกินเกสร จากดอกไม้ด้วย ผึ้งนั่นเองค่ะ ผึ้ง พยัญชนะต้นก็คือ ผอผึ้ง ต่อไปที่เจ็ดค่ะ อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก อะไรคะเด็กๆ เวลาเราทำกับข้าว เรามีอะไรใช้คู่กับหม้อบ้างคะ จากในภาพ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ ฝานั่นเองค่ะ คำว่าฝา พยัญชนะต้นก็คือ ฝอฝา ต่อไปแปด
ข้อ
อะไรเอ่ย คล้ายๆกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง อะไรที่มีลักษณะคล้ายๆกับกระท่อมบ้างคะ บ้าน หรือว่า ศาลานั่นเองค่ะ คำว่าศาลา พยัญชนะต้นก็คือ สอศาลาค่ะ ต่อไปเก้า อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยอยู่ในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร ใครนะที่ต้องอยู่ในป่า เด็กๆเคยดูนิทานหรือฟังนิทานหรือเปล่าคะ นี่ไงคะ ฤาษี คำว่าฤาษี พยัญชนะต้นก็คือ ตัวลึแต่เราเน้นที่ตัวด้านหลังก็คือสอฤษีนั่นเองค่ะ ข้อที่สิบ อะไรเอ่ย ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต สัตว์อะไรเอ่ย ที่ชอบล่า และมีนิสัยเหมือนเหมือนกับสิงโตคะ เสือนั่นเองค่ะ คำว่าเสือ พยัญชนะต้น ก็คือ สอเสือค่ะ ข้อที่สิบเอ็ด
ต่อไป
อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ อืม ใช้แทนตู้ได้ ก็แสดงว่าจะต้องเก็บของได้ อะไรเอ่ยคะเด็กๆ หีบนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักหีบหรือเปล่า ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้ว แต่ว่าคำว่าหีบก็ใช้เก็บของแทนตู้ได้นะคะ คำว่าหีบมีพยัญชนะต้นคือหอหีบนั่นเองค่ะ
เราก็ได้เรียนรู้พยัญชนะในอักษรสูงกันไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าพยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวมีตัวอะไรบ้าง ถ้าจะให้จำทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวก็คงจะยากใช่ไหมคะ วันนี้ครูพรมีหลักในการจำพยัญชนะอักษรสูงทั้ง สิบเอ็ด ตัวแบบง่ายๆ มาให้เด็กๆได้ลองฝึกและลองจำค่ะ ดูนะคะจำตามและท่องตามนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก สา ฐาน ขวดนั่นเองค่ะ เรารู้พยัญชนะทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวแล้ว เราลองไปทบทวนสิคะ ว่าวรรณยุกต์และเสียงของวรรณยุกต์มีกี่รูป กี่เสียง และอักษรสูงสามารถผันได้ทั้งหมดกี่รูป กี่เสียง ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วรรณยุกต์มีอยู่ทั้งหมดสี่รูป ห้าเสียง รูปวรรณยุกต์ที่หนึ่ง เรียกว่าไม้เอก วรรณยุกต์โท เรียกว่าไม้โท วรรณยุกต์ตรี เรียกว่าไม้ตรี วรรณยุกต์จัตวา เรียกว่าไม้จัตวาค่ะ ส่วนเสียงของวรรณยุกต์มีอยู่ห้าเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เช่น คำว่า กา กง กอ เด็กๆสังเกตไหมคะ บนคำไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยนะคะ มีแต่เสียง ต่อไป เสียงเอก เช่นคำว่า กิ่ง ทุ่ง ตู่ เห็นไหมคะ มีรูปวรรณยุกต์เอก และเสียงเอกค่ะ ต่อไป เสียงโท เช่นคำว่า ก้าง กู้ ส้วม เด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีรูปวรรณยุกต์โท แถมยังเป็นเสียงโทด้วย ต่อไป เสียงตรี เช่นคำว่า เก๊า ป๊า ช้า ล้าน สังเกตไหมคะ ว่าวรรณยุกต์ตรี มีทั้งรูปตี และรูปโท แต่ออกเสียงเป็นเสียงตรีนั่นเองค่ะ ต่อไปคือเสียงจัตวา เช่นคำว่า กง เสย เสียม หิว หาม เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่ามีทั้งคำที่มีรูปของวรรณยุกต์ และไม่ปรากฏรูปของวรรณยุกต์ แต่ทั้งหมดที่ปรากฏก็ยังใช้เสียงจัตวานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูดีกว่าค่ะ ว่าอักษรสูงที่มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว สามารถนำมาใช้ผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดกี่เสียง วรรณยุกต์ที่อักษรสูงสามารถนำมาใช้ผันได้ มีอยู่สามเสียงด้วยกันค่ะ ก็คือเสียงเอก เสียงโท แล้วก็เสียงจัตวา ตัวอย่างเช่นคำว่า ข่า เป็นรูปเอก เสียงเอก คำว่าค่า เป็นรูปโท เสียงโท คำว่าขา เป็นรูปสามัญ แต่เป็นเสียงจัตวานั่นเองค่ะ รูปสามัญที่คุณครูเอ่ย ก็คือไม่ปรากฏรูปนั่นเองนะคะ อย่าสับสนนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่า อักษรสูงสามารถผันได้สามเสียง ก็คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา เราลองไปกว่าว่าเวลานำมาใช้ในการผัน เราสามารถผันวรรณยุกต์ได้อย่างไรบ้าง ตัวอย่าง เช่นคำว่า ขอ อา ขา ไม้เอก ขา ขอ อา ขา ไม้โท ค่า ขอ อา ขา เห็นไหมคะ รูป เอก โท จัตวา ปรากฏเสียงตามนี้นะคะ ต่อไป คำที่สอง คำว่า ฝอ อา ยอ ฝาย ไม้เอก ฝ่าย ฝอ อายอ ฝาย ไม้โท ฝ้าย ฝอ อายอ ฝาย คำว่าฝ่ายเป็นเสียงเอก คำว่าฝ้ายเป็นเสียงโท และคำว่าฝายเป็นเสียงจัตวา แต่ไม่ปรากฏรูปวรรณยุกต์ค่ะ ต่อไปคำที่สาม สะกดตามนะคะ ผอ อึ งอ ผึง ไม้เอก ผึ่ง ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง ผอ อึ งอ ผึง คำต่อไปคือคำว่า หอ อ ยอ หอย ไม้เอก หอย หอ อ ยอ หอย ไม้โท ห้อย หอ อ ยอ หอย นั่นเองค่ะ ไปผันกันต่อเลยนะคะเด็กๆ คำต่อไป คำว่า สอ อี สี ไม้เอก สี สอ อี สี ไม้โท ซี่ สอ อี สี เห็นไหมคะ สี ซี่ สี ต่อไปค่ะ หอ อา หา ไม้เอก หา หอ อา หา ไม้โท ห้า หอ อา หา หา ห้า หา ต่อไป ผอ เอือ เผือ ไม้เอก เผื่อ ผอ เอือ เผือ ไม้โท เพื่อ ผอ เอือ เผือ อ่านว่า เผื่อ เพื่อ เผือ ต่อไป สอ เอีย เสีย ไม้เอก เสีย สอ เอีย เสีย ไม้โท เสีย สอ เอีย เสีย อ่านว่า เสีย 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 คำสุดท้ายนะคะ ขอ อ ขอ ไม้เอก ขอ ขอ อ ขอ ไม้โท ข้อ ขอ อ ขอ อ่านว่า คอ ข้อ ขอ นั่นเองค่ะ เราได้ผันคำในอักษรเสียงสูงไปหลายคำแล้วใช่ไหมคะ เราลองไปดูสิคะว่าเราสามารถนำคำที่เราได้ผันทั้งเสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวาไปใช้ได้อย่างไรบ้างค่ะ การนำไปใช้ตัวอย่าง เช่นคำว่า ขา ข้า ขา นำไปใช้เป็นคำ เช่น คำว่าขา ไปใช้คือ ต้มข่า คำว่าข้า เช่น คำว่า ข้าหลวง คำว่าขา เช่นคำว่า ขาเป๋นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เราสามารถนำไปใช้ได้เกือบทุกคำเลย ต่อไปตัวอย่างคำว่า เสื่อ เสื้อ เสือ เสื่อคือวรรณยุกต์เสียงเอก เสื้อวรรณยุกต์เสียงโท เสือวรรณยุกต์เสียงจัตวา นำไปใช้ เช่น เสื่อ คือคำว่า ปูเสื่อ เสื้อ เช่นคำว่า เสื้อผ้า เสือ เช่นคำว่า เสือดาว ต่อไปค่ะ คำว่า หิ่ง หิ้ง หิง คำว่าหิ่ง เรานำมาใช้เป็นคำว่า หิ่งห้อย คำว่าหิ้ง เรานำมาใช้เป็นคำว่า หิ้งพระ ส่วนคำว่าหิง ไม่มีการนำมาใช้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว วันนี้ครูพรมีเพลงการผันวรรณยุกต์อักษรสูง มาเพื่อสรุปความรู้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ลองไปฝึกกันนะคะเด็กๆ คุณครูจะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งครั้ง และให้เด็กๆร้องตามนะคะ ไปร้องกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด อักษรสูงอักษรสูงนั่นไง อักษรสูงอักษรสูงนั่นไง จำเอาไว้พันได้สามเสียง จำเอาไว้พันได้สามเสียง เสียงเอกเสียงโทจัตวา เสียงเอกเสียงโทจัตวา ขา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  ฝ่าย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  พึ่ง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  หอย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  ร้องได้ไหมคะเด็กๆ ไปร้องตามกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปร้องเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด อักษรสูงอักษรสูงนั่นไง อักษรสูงอักษรสูงนั่นไง จำเอาไว้ผันได้สามเสียง จำเอาไว้ผันได้สามเสียง เสียงเอกเสียงโทจัตวา เสียงเอกเสียงโทจัตวา ขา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  ฝ่าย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  ผึ่ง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  หอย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  สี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  หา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  เผื่อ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  เสีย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  คอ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  เป็นไงคะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหม อย่าลืมนะคะ ทบทวนผ่านเพลงผันอักษรสูงของครู รับรองเด็กๆ จะต้องผันวรรณยุกต์อักษรสูงได้แน่นอนค่ะ หลังจากที่เราได้สรุปความรู้เกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์อักษรสูงกันไปแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการนำคำมาผันกันนะคะเด็กๆ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนลองผันวรรณยุกต์ให้ตรงกับเสียงที่คุณครูกำหนดให้ค่ะ โดยข้อความและคำคุณครูมีอยู่ทั้งหมด หก ข้อนั่นเอง ลองไปช่วยกันตอบและลองผันวรรณยุกต์ให้ตรงกับเสียงกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง จากภาพคือภาพอะไรคะ ผ้า ลองผันวรรณยุกต์สิคะ ว่าคำว่าผ้า เป็นวรรณยุกต์เสียงอะไร ผอ อา ผา ไม้เอก ผ่า ผอ อา ผา ไม้โท ผ้า ผอ อา ผา ผ่า ผ้า ผา ตรงกับเสียงวรรณยุกต์โทนั่นเองค่ะ ข้อที่สองจากภาพคือคำว่าเสา ลองสะกดและลองตอบนะคะ สอ เอา เสา ไม้เอก เสา สอ เอา เสา ไม้โท เศร้า สอ เอา เสา เสา เศร้า เสา ตรงกับเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ วรรณยุกต์เสียงจัตวา ไปข้อที่สาม จากภาพนักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ สะกดตามและลองตอบนะคะ ผอ เอา เผา ไม้เอก เผ่า ผอ เอา เผา ไม้โท เผ้า ผอ เอา เผา เด็กๆ ผันตามนะคะ เผา เผ้า เผา คิดว่าตรงกับคำว่าอะไรคะ คำว่า เผา เสียงเอกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ จากภาพคือรูปของสัตว์ชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ ผึ้งนั่นเอง แต่คำว่าผึ้งเป็นเสียงวรรณยุกต์อะไร ไปสะกดตามค่ะ ผอ อึ งอ ผึง ไม้เอก ผึ่ง ผอ อึ งอ ผึง ไม้โท ผึ้ง ผอ อึ งอ ผึง ผึ่ง ผึ้ง ผึง ตรงกับเสียงวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าผึ้ง ตรงกับเสียงวรรณยุกต์โท ข้อที่ห้าค่ะ จากภาพคือรูปของต้นข้าว คำว่าข้าว คือเสียงวรรณยุกต์ใดคะ ขอ อา วอ ขาว ไม้เอก ข่าว ขอ อา วอ ขาว ไม้โท ข้าว ขอ อา วอ ขาว ข่าว ข้าว ขาว ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใดคะ ถูกต้องค่ะ เสียงโท ต่อไปข้อสุดท้าย คำจากภาพ คือ ฝน ผันพร้อมกันนะคะ ฝอ โอ นอ ฝน ไม้เอก ฝน ฝอ โอ นอ ฝน ไม้โท ฝน ฝอ โอ นอ ฝน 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 ตรงกับคำว่าอะไรคะ ฝน คือเสียงจัตวานั่นเองค่ะ